สวัสดีครับท่านผู้ชมและพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2566 นะครับ ประกันราคาสวนยางนะครับ ชาวสวนยางนะครับ ประกันราคาเฟส 4 ที่อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ แจ้งข่าวอย่างเป็นทางการนะครับ เมื่อวันที่ 12 ว่าวันที่ 12 เมษายนก่อนสงกรานต์หลังจาก 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับธกส.จะโอนเงินให้เข้าให้เงินโอนเงินเข้าให้กับพี่น้องประชาชนชาวสวนยางนะครับ แล้วก็ พอถึงเวลานะครับ ก็หายเงียบไปนะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับ ไม่ทราบว่าพี่น้องชาวจังหวัดอื่นเป็นอย่างไรกันบ้าง ได้รับเงินแล้วหรือยัง ถ้าได้รับเงินแล้ว ก็มีน้ำใจช่วยแจ้งผม หน่อยก็ได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาติดอะไรอยู่ธกส.ถึงไม่จ่ายนะครับ จริงๆแล้วจ่ายเงินมันง่ายนิดเดียวนะครับ แต่ธกส.ก็จะเก่งเรื่องทวงหนี้ซะมากกว่านะครับ ถ้าเขาผิดพลาดเองเขาก็ เงียบเขาก็เฉยเขาก็แก้ตัวได้นะครับ แต่เราไม่สามารถแก้ตัวได้ ถ้าเราเป็นลูกหนี้ธกส.น่านไปว่าเขาอีกแล้วนะครับ ปีนี้แรงมากนะครับ อนาคตชาวสวนยางก็ไม่แน่ไม่นอนแล้วนะครับ เพราะว่าการส่งออกนะครับ ยอดการส่งออกนะครับ ลดลงนะครับ ลดลงอย่างมากนะครับ เพราะว่าลูกค้ารายใหญ่ของเรานะครับ เขาสามารถทำเองได้แล้วนะครับ อันนี้คือราคานะครับ ราคาที่คิดออกคำนวณออกมาแล้วได้ผลต่างนะครับ ยางแผ่นดิบยางสด น้ำยางสดนะครับ และยางก้อนถ้วยนะครับเขารวบ2 เดือนนะครับ ปีนี้รวบ2 เดือนนะครับ แล้วก็จ่ายเลยนะครับ เมื่อคืนก็แจ้งมาอีกว่า อย่าเพิ่งนอนนะหลังเที่ยงคืนธกส.จะโอนเงินเข้าพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วนะครับสำหรับคนที่รออยู่นะครับ แต่ตอนนี้เวลาก็8 โมงกว่าแล้วนะครับ ผมก็ไม่เห็นสักสตังค์แดงเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าไปติดขัดอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าก็ดีอยู่อย่างหนึ่งครับ ใกล้จะเลือกตั้งมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ อะไรก็เร่งรัดเร่งรัดเร่งรัดเพื่ออะไรไม่รู้นะครับ ช่างเขาผมไม่ยุ่งเรื่องการเมืองนะครับ พี่น้องเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ พี่น้องชาวสวนยางนะครับ จะแล้งเหมือนบ้านผมหรือเปล่านะครับ ที่อุดร ว่าจะเปิดหน้านะครับ อันนี้ทดลองทำคลิปก่อนนะครับ ดูเลยครับ น้ำยางกว่าจะไหลได้นะครับ โอ้โห 3 นาทีนะครับ กว่าจะลงจอกลงโปะ ลงโบะลงบกอะไรนะครับ 3 นาที ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เห็น เรื่องยางพารามันเงียบๆไปนะครับ ในสื่อต่างๆก็ไม่มีนะครับสวนยางล่าสุดเงินสวนยางล่าสุดก็อยู่ประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับ อยู่ในโครงการเท่านั้นผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นสื่อกลางพูดคุยกันนะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับหรือได้รับเงินแล้วก็ คอมเมนต์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ